สวัสดีค่ะทุกคนในที่สุด MV Oh It's You Billkin X Bird ก็ต้อง Bird X Billkin สิเนาะ ก็ได้ปล่อยมาที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ ปล่อยเป็น lyrics วิดีโอมาเนาะซึ่งเห็น teaser แล้วคือ เอ๊ะ เด็กคนนั้น AI หรือไม่หา cast มาจากที่ใดคือแบบว่า 100%มาก โรงเรียนบกเหมือนพี่เลย พี่ก็เคยอยู่โรงเรียนบกนะคะ เดี๋ยวแปะ insert ไว้ให้ด้วย อันนั้นเป็นการถ่ายงานเหมือนกันจะเป็น thesis ดิฉันเองนะคะ มาพร้อมไหม หน้าปกคือแบบบิวกิ้นหล่อมาก แล้วคือ ไม่น่าเชื่อ MV ยังไม่ออกแล้วก็ที่แรกอะตอนที่เป็น lyrics วิดีโอใช่ปะเขายังไม่เอาเพลงลงสตรีมมิ่งเลยนะ ซึ่งเราแบบเฮ้ยเราอยากฟังมากเพราะเราติดหูกับท่อนแบบ Oh it's your love เป็นไงไม่รู้ตรงเนี้ย <laughs> ร้องไงก็ไม่รู้แต่ว่าท่อนเนี้ยคือแบบติดมากอะเว้ยแบบของท่อนของบิวกิ้นคือแบบมันวนอยู่ในหัวแบบซ้ำๆซ้ำๆคือมันเป็นเพลง คือตรงนั้นมันแบบ มันดีมากมันแบบ มันฟังแล้วแบบใจฟูขึ้นมาเลยถึงแม้จะแบบมันไม่ใช่สไตล์เพลงที่เราแบบด้วยความที่เราเป็นคนแบบค่อนข้างชอบเพลงหูแตกใช่ปะแต่ความ soul ของบิวกิ้นเสียงร้องของบิวกิ้นหรือแบบ เพลงเนี้ยมันทำให้เราแบบโอ้โหมัน โดนใจโคตรๆมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับ
ได้เลยครับ
โอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ
ได้
คำถามแรก
เห็นไหม
บิวกิ้นช่วยเล่าชีวิตตัวเองในวัยเด็กให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเป็นยังไง
กินคนนั้นเวอร์ชันเด็ก
แต่เนื้อเพลงก็น่ารักด้วย อะไรอ่ะ แต่เหมือนมากจริง
ใช้ชีวิตแบบเดิมทุกวัน
เขาใช้มุมแบบ หนูเกิดทันเทปจริงเหรอลูก
ไม่มีใครมาคอยเติมเต็มความรักให้กัน
เหมือนมากมุมเนี่ยก็เหมือนมาก
No yeah โลกใบเดิมแต่ฉันเข้าใจ
ฉันไม่มีเครื่องเล่นอะไรนะ
เธอทำให้ฉันนั้นได้เรียนรู้ไหม
อุ๊ย 31307
ว่ามันมีอะไรมากกว่า
ใกล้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 
ตอนเธอไม่อยู่มันเริ่มไม่ค่อยชิน
ๆเหมือน
Your smile is why I'm breathing
ทั้งม่านทั้งแคสอ่ะ
ทำอะไรก็แอบไปคิดถึงเธออีกแล้ว
โอ้โห
Again again and again เธอเข้ามาเปิดประตูที่เคยปิด
เป็นสีสันเหรอ
Doors knocking but if it's you, it's you. Oh, it's your love. ฉันเพิ่งได้รู้
ฉันเพิ่งได้รู้โอเค
พอมองเข้าไปข้างในหัวใจมีแต่ you. Oh, it's your love, baby, it's true. เธอเดิน เข้ามาฉันจึงเข้าใจ ไม่ต้องการใครเลย
รัก พอได้รู้จัก จึงได้รู้ว่ารักสวยงามขนาดไหน รัก เมื่อได้เข้าใจ ผ่านความช้ำแค่ไหนจนได้มาเจอกัน
เลย ทำไมสีแบบน้ำเงินแดงมันเยอะเนาะ
ตอนเธอมาอยู่มันเริ่มไม่ค่อยชิน Just smile is why I'm breathing ทำอะไรก็แอบไปคิดถึงเธออีกแล้ว Again and again and again เธอเข้ามาเปิดประตูที่เคยปิด
อ๋อที่แรกยัง หน้าเห็นยังเห็น
Doors not can lock give it you
หน้าไม่ชัดไง ถึงเวอร์
It's you. Oh it's your love ฉันเพิ่งได้รู้ พอมองเข้าไปข้างในหัวใจมีแต่ you Oh it's your love
เป็นบิวกิ้นตอนเด็กแล้วเป็นตลอดไปอะลูก
baby it's you เธอเดินเข้ามาฉันจึงเข้าใจ ไม่ต้องการใครเลยเธอรู้ไหมว่าฉันโชคดีแค่ไหน
เติบโตมากับเพลงพี่เบิร์ด
ความงดงามที่ฉันได้เจอต่อให้เป็นดอกไม้ที่สวยเพียงใด
ไม่ว่าจะใน ช่วงชีวิตแบบไหน
ก็ไม่ได้สวยเท่าเธอ
อันนี้ก็ cast มาเหมือนนะเนี่ย cast มาเหมือนบิวกิ้นเลย
All I see, you always be. Oh, it's your love. ฉันเพิ่งได้รู้ พอมองเข้าไปข้างในหัวใจมีแต่ you. Oh, it's your love, baby, it's you. เธอเดินเข้ามาฉันจึงเข้าใจ
ฟินปะบิวกิ้นฟินปะ
ไม่ต้องการใครเลย
Golden Hour สุดๆ โคตรบิวกิ้นอะ
Oh, it's your love, baby, it's you. เธอเดินเข้ามาฉันจึงเข้าใจ ไม่ต้องการใครเลย
ไม่มีโอกาสได้ร่วมงานพี่เบิร์ดบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งในชีวิต
Oh, it's your love. ฉันเพิ่งได้รู้ Oh, it's your love, baby, it's you.
เมื่อกี้เบิร์ดโอป้าเหรอ
ไม่ต้องการใคร
ตำนานก็คือตำนานจริงนะเอาจริง บนโลกใบเนี้ย มีตำนานอยู่เยอะแยะมากมายในประเทศไทยก็มีตำนานอยู่เยอะแยะมากมายแต่แบบใครจะปฏิเสธได้ว่า BirdThongchai แมคอินไตย์ไม่ใช่ตำนาน ใครๆก็คนรุ่นใหม่ก็ยังจะต้องรู้จัก BirdThongchai เราแบบด้วยความที่คอนเสิร์ตล่าสุดใช่ไหมล่ะคะใช่ว่า <laughs> คือเราก็เติบโตคือเราแก่กว่าบิวกิ้นเนาะเราก็จะแบบเติบโตมาทันใน ยุค ศิลปินรุ่นแบบยังแบบ Gen X Gen Y อะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะคะ แฟนจ้าพี่มาแล้วจ้าแล้วแบบ guest ของพี่เบิร์ดอะเอาตรงวิวก็ไม่ได้ตามทุกคอนเสิร์ตเนาะแต่เราก็จะรู้สึกว่าแบบ อาจจะเป็นแบบในช่วงวัยที่แบบเขาเคยทำงานมาด้วยกันหรือว่าอาจจะแบบไม่ใช่แบบ gen ใหม่ บ่อยสักเท่าไหร่แต่ว่าดีใจมากๆที่คราวนี้แบบมีเด็ก gen ใหม่มันไม่ใช่แค่ โอกาสดีๆที่แบบ โหได้แบบ คนรุ่นใหม่ศิลปินรุ่นใหม่ได้แบบร่วมงานกับพี่เบิร์ดอะแต่ว่าด้วยความที่อ่ะโอเคเขาอยู่เป็นตำนานแต่ว่าคำว่าตำนานอะนี่แหละคือคำว่าตำนานมันไม่ใช่แค่แบบอยู่ไปเป็นแบบปูชนียบุคคลเฉยๆอะเขาก็ยังแบบว่า มี marketing มีแบบความคิดที่จะแบบทำงานร่วมกับเด็กรุ่นใหม่เพราะว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปคนฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอาจจะเกิดไม่ทันเขาอย่างงี้ใช่ไหมล่ะคะ แต่ว่าอ่ะทำยังไงให้คนรุ่นใหม่ที่ไม่ใช่แค่ศิลปินอะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบฟังเพลงศิลปินรุ่นใหม่ได้รู้จักยังรู้จักตัวเขาต่อไปเรื่อยๆด้วยเราว่าการได้ร่วมงานกับแบบเด็กรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบ เป็นอีกหนึ่งนิมิตหมายหนึ่งหมุดหมายที่ดีทั้งแบบทั้งศิลปินรุ่นใหม่แล้วก็ทางบุคคลในตำนานด้วยโอ้ย บุคคลในตำนานสิ่งที่วิวโคตรชอบเลยคือวิวไม่คิดว่า จะแบบตั้งใจทำ MV ขนาดนี้ตั้งแต่ตอนพี่บอยพี่ปอนแล้วอะคือเราก็ เป็นการทำเพลงแบบพี่บอยพี่ปอน X กับบิวกิ้นหรือว่า X กับศิลปินท่านอื่นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะคะวิวก็จะแบบวิวก็ไม่ได้แบบคาดหวังหรือแบบ คาดคิดว่าแบบเฮ้ย มันเป็นเพลงที่แบบ featuring กันเราก็ไม่ได้แบบคิดว่าเขาจะแบบ ตั้งใจแบบทำ MV ขึ้นมาแบบขนาดนี้อย่างแบบบอยปอนคือแบบหยิบแบบ ดากันดาไข่ย้อยมาเลยอะไรเงี้ยแล้วมันแบบว่า มันคือความตั้งใจ ในการทำ MV และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจในการทำ MV มากๆเหมือนกันทั้งแบบการหา cast ตอนเด็กก็คือแบบ คิดถูกมากที่เล่นมุมก้มตรงนั้นเพราะแบบมุมนั้นอะคือเหมือนบิวกิ้นตอนเด็กมาก ซึ่งแบบเงยหน้ามาโอเคว่าแบบไม่ใช่บิวกิ้นแน่นอน แต่ก็ยังมีความเหมือนบิวกิ้นตอนเด็กมากทั้งแบบเสื้อผ้าทั้งแม่ทั้งบ้านบิวกิ้นอะจริงๆเอาไปถ่ายบ้านบิวกิ้นเลยก็ได้หรือว่าบ้านญาติบิวกิ้นเลยก็ยังได้เออเป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่า อันนี้ก็น่าจะคนละหมู่บ้านแต่ก็ให้ feel แบบจีนๆเหมือนกันแล้วคุณแม่ก็คือแบบว่า ทำทรงผมแบบมาพิงเวอร์แล้วก็แบบเออเห็นแบบมีพี่ชงพี่ชายอยู่แล้วก็เป็นบิวกิ้นเสื้อแดง บิวกิ้นเสื้อแดงคือแบบเห็นภาพนะ เห็นบ่อยอยู่นะภาพบิวกิ้นตอนเด็กเสื้อแดงเนี่ยแล้วคือแบบว่ามันแบบมันโคตรใช่มันคือความใส่ใจแบบคือรู้ detail อ่ะอันนี้ฉันไม่รู้ว่าเพื่อนฉันทำ art อันนี้หรือเปล่าหรือว่าทำแค่ตอนไปถ่ายภาพนิ่งเฉยๆแล้วพอแบบโตมาเป็นวัยรุ่นอ่ะที่แรกก็แบบเฮ้ยทำไมแบบบิวกิ้นดูแบบผมยาวเพราะว่าจริงๆแล้วบิวกิ้นตอนช่วงมัธยมก็ยังต้องแบบผมเกรียนอยู่ใช่ไหมเพราะว่าอยู่แบบ ก็นะผู้ชายในโรงเรียนก็ต้องผมเกรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบพอเงยหน้ามา อ๋อ น้องชื่ออะไรนะน้องโนเบลใช่ไหมคือแบบเป็นเต๋ตอนเด็กแล้วเป็นบิวกิ้นตอนเด็กมาแล้วก็จะเป็นบิวกิ้นตอนเด็กตลอดไปคือแบบ ก็เออว่ะคือที่แรกก็ไม่คิดว่าจะมีซีนที่แบบโตมาในช่วงที่แบบวัยมัธยมเหมือนกันแต่ว่าพอหยิบ วัยมัธยมมาเล่นด้วยแล้วหยิบน้องโนเบลที่เป็นบิวกิ้นตอนเด็กในแปลรักฉันด้วยใจเธอมามันก็เลยยิ่งแบบ touch แรกก็คือแบบ cast ตอนเด็กก็ดีแล้วก็ปึ้งหนึ่งวัยรุ่นก็คือแบบอีกปึ้งหนึ่งแล้วคือแบบ เฮ้ยมันทุก detail ทุก detail จริงๆแล้วก็ในเรื่องเหมือนจะแบบพยายามเล่าว่าเขาตัวบิวกิ้นเติบโตมากับเพลงพี่เบิร์ดใช่ไหมล่ะไม่ว่าในวัยไหนอะวัยเด็กเขาก็ยังแค่แบบสนุกกับการร้องเพลงกับการเต้นเต้นอะไรอย่างเงี้ยกับ แสงสีเสียง โดยที่แบบอาจจะไม่ได้มีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวก็แบบก็แบบฟังเพลงพี่เบิร์ดสนุกสนุก joy ๆแต่พอโตขึ้นมาอะเริ่มมี puppy love เริ่มแบบเริ่มมีเรื่องความรักหรือว่าแม้กระทั่งแบบเรื่องเพื่อนหรืออะไรใดๆที่มันเริ่มแบบมี feeling มีความรู้สึกมีความดราม่าอะไรเงี้ยขึ้นมาก็จะแบบเฮ้ยเริ่มแบบฟังเพลง เศร้าๆเพลงอื่นๆของพี่เบิร์ดเพิ่มเติมมากขึ้นแต่ก็ยังเป็นเพลงพี่เบิร์ดไม่ว่าจะเพลงแนวไหนไม่ว่าเราจะมีช่วงชีวิตที่เป็นสุขทุกข์อะไรยังไงเกี่ยวกับเรื่องอะไรในชีวิตเราก็ยังฟังเพลงพี่เบิร์ดมันเหมือนแบบทำให้เราแบบ remind MV มันเหมือน remind ให้แบบคิดถึงอย่างนี้ซึ่งมันใช่แล้วเขาก็เลาะเลี้ยงลอย <laughs> เรียงร้อยโอ้ยคนไทยเขาก็เรียงร้อยเรื่องราวต่อมา ถึงตอน part ท้ายเนาะที่แบบเริ่มเข้าความเป็นเขาเรียกว่าไง คือระหว่างนั้นที่เล่าด้วย POV บิวกิ้นอะ ในภาพในจอก็จะเป็นพี่เบิร์ดตั้งแต่แบบ วัยของบิวกิ้นที่ค่อยๆเติบโตพี่เบิร์ดก็ค่อยๆเติบโตแล้วก็แบบมีคอนเสิร์ตต่างๆมีแฟนๆมีคนที่รักเขาก็คือเป็นการเรียงร้อยโดยใช้ POV บิวกิ้นเป็นตัวแทนแฟนคลับพี่เบิร์ดคนหนึ่งอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันยิ่งแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากอะสำหรับแบบ เพลงนี้ MV เพลงนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนปิดท้ายก็แบบเป็นภาพแบบ รวมก็เรียกรวมมิตรตำนานของพี่เบิร์ด ความแบบเป็นที่รักของทุกคนทำไมถึงเป็นตำนานเหมือนแบบเหมือนส่งต่อจากบิวกิ้นมาแบบที่คอนเสิร์ตแล้วก็เพื่อไป คอนเสิร์ตที่กำลังจะถึงอะไรแบบนี้ก็แบบอู้ว้าวมันแบบ เลิศมากคนคิดแบบ storyboard นี้อ่ะแล้วก็สายตาตอนที่แบบ บิวกิ้นมองพี่เบิร์ดหลังจากที่แบบพี่เบิร์ดแตะไหล่อย่างเงี้ยใช่ปะแล้วบิวกิ้นหันไปอะไรเงี้ย ภาพซ้อนทับแบบเดวิดฟอสเตอร์แบบซ้อนทับเข้ามาเลยตอนที่แบบบิวกิ้นขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย มันแบบภูมิใจในตัวเองเนาะมันแบบนั่นแหละเป็นอีกหนึ่ง achievement ที่แบบเขาได้ checkpoint แล้วอะไรอย่างเงี้ย ในความซึ้งอะทุกคน ด้วยความที่เป็นฉัน คือขอ how to ในการหยุดคิดอะไรที่มันแบบแปลกแยกออกไปที่มันแบบตลกในหัวได้ไหมคือมันไม่ว่าจะเศร้าขนาดไหนมันจะมีสักแวบหนึ่งที่แบบมันจะคิดอะไรที่มันแบบเป็นเรื่องราวที่มันตลกที่มันแบบเป็นเรื่องอื่นเข้ามาได้ยังไงวิวรู้ไหมวิวคิดถึงอะไร ทุกคนจำที่บิวกิ้นเล่าได้ไหมวิวจำไม่ได้แล้วว่าเล่าที่ไหนแต่ว่าที่บิวกิ้นเล่าให้ฟังว่าบิวกิ้น ตกบันไดแบบแทะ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 แบบตูดแทะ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 ลงบันไดมาหลังจากที่แบบโชว์กับเดวิดฟอสเตอร์เสร็จแล้วแบบคนก็เข้าแบบมาช่วยแบบแม้กระทั่งแบบว่าศิลปินแขก guest ของเดวิดฟอสเตอร์ก็แบบโอ้ are you okay เป็นอะไรไหมอะไรเงี้ย สิ่งนั้นมันเข้ามาในหัว ภายในความซึ้งกำลังแบบกำลังซึ้งๆแบบ เฮ้ยเนี่ยแหละภาพเดวิดฟอสเตอร์แบบซ้อนทับมาเป็นภาพคอนเสิร์ตเดวิดฟอสเตอร์วันนั้นที่บิวกิ้นได้เข้าร่วมแล้วก็เป็นภาพบิวกิ้นแบบ เลิกได้ไหม พฤติกรรมเนี้ยเลิกได้ไหม แต่ว่าพิสูจน์แล้วว่ามันยังเลิกไม่ได้เลยทำยังไงดีไม่ว่าจะผ่านมา กี่คลิปกี่ react ชีวิตผ่านมากี่ปีมีสิ่งนี้อยู่ในหัวเสมอ ไม่เข้าใจทำไมมันต้องคิดอะไรแบบนี้ตลอดเวลาก็ไม่รู้วิวแต่เอาเป็นว่าเป็นเพลงที่ดีมากเป็นดีมากจริงๆเราว่ามันเป็นเพลงที่ถูก taste ถูกหูกับคนหลายๆวัยนะวิวไม่แน่ใจว่าเด็กๆอาจจะชอบแบบเมโลดี้สไตล์นี้ไหม คือวิวก็เป็นคนที่แบบกลางๆหมายถึงว่าช่วงอายุอยู่ในช่วงกลางๆวิวว่าช่วงวัยประมาณแบบ20ขึ้นไปอ่ะ หรือว่า25วะขึ้นไปวิวว่ายังเป็นคนที่แบบชอบ เมโลดี้อะไรประมาณนี้กันนะแต่ว่าถ้าแบบ เด็กสมัยใหม่หน่อย ถ้าเป็น Gen Z ดู reaction วิวอยู่ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะว่าแบบเฮ้ยเพลงแนวนี้แบบรู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างอะอยากทราบเหมือนกันอยากทราบเหมือนกันแต่สำหรับฉันคือแบบโคตรชอบเลยว่ะ แล้วตอนนี้ ใช่แหละ เพราะว่าวันนี้ MV ออกใช่ปะวิวก็เพิ่งเห็นเข้า YouTube Music ไปก็เห็นเลยว่าเพลงมาลงสตรีมมิ่งแบบว่า ลงสตรีมมิ่งแล้วว่างั้นเถอะก็แบบโอ้นี่คือสิ่งที่ฉันรอมาเนิ่นนานฉันฟังวนๆอยู่แบบท่อนสองท่อนอย่างนั้นซึ่งแบบมันไม่มีแบบที่เปิดฟังคือถ้าเปิดฟังก็ต้องเปิดเป็น MV get ปะแต่อยากฟังในแบบสตรีมมิ่งที่เป็นสตรีมมิ่งแบบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝาก เดี๋ยวแปะไว้ท้ายคลิปเหมือนเดิมแต่ว่าฝากเหมือนเมื่อกี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องวิวให้ด้วยแล้วกันนะคะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย